ดุดันเกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ อ้าวไม่ใช่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะ พาทุกคนไปที่หลงภูคาเฟ่นะครับทุกคนตรงนี้เลยถึงแล้วนะครับทุกคนก็คือว่าอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับห่างจากตัวเมืองสกลนครประมาณ27กิโลเมตรนะครับมาที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับรับรองมาคนเดียวได้แน่นอนจะเห็นว่าหัวไม่หายแน่นอนนะครับอันแน่คนเดียวหัวหายสองคนเป็นแต่จ้าหลงป่าหลงภูอีกหน่อยแม่คนดีรู้คงไล่ไปนอนอยู่ที่อุทยานไอเนี้ยถึงแล้วนะครับโอ้โหสภาพสุดยอดมากสวยมากนะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วยนะครับดูนะดูนะดูนะอันนี้นะฮะโอ้โหหลังหมดแป้วนะครับนี่ครับไปดูเต็นท์กันเลยสวยงามมากนะครับเต็นท์นี้เป็นเต็นท์ใหม่นะฮะ อยู่ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่หลงภูคาเฟ่นะครับแต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งอุทยานนะครับก็จะเป็นเต็นท์ธรรมดา ที่นี่มีบ้านพักรับรองด้วยนะครับผมนะครับสั่งจองกันได้นะครับที่เว็บไซต์ของอุทยานนะครับเราข้ามถนนไปดูกันเลยนะครับฝั่งอุทยานนะครับก็นี่เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นคนสกลนครก็จะเคยมากันอยู่แล้วนะครับนะฮะไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะฮะก็จะแยกเป็นโซนเงียบกับโซนที่สนุกสนานได้นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการนั่งทานนะครับตามภาพเลยนะครับ ก็จะมีโต๊ะที่กางเต็นท์ผ้าใบนะครับแล้วก็เป็นโต๊ะธรรมดานะครับบรรยากาศชิลๆมากนะครับทุกคนก็จะถ่ายภาพกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับทุกคนใครนั่งชอบจิบกาแฟก็จิบไปนะครับแต่ยกเว้นเรื่องของเบียร์นะครับเรื่องของแอลกอฮอล์เหล้าไม่ได้เลยนะครับน้ำหยุดส้มหยุดไม่ใช่ แสงแดดโดนตาแต่เธอส่งยิ้มมาโดนใจ อ้าวใจเย็นใจเย็นนี่หนูนะครับโอ้โหปู่ยังไม่ได้กินเลยนะ เมนูที่นี่ก็หลากหลายพอประมาณเลยนะครับแล้วก็ อาหารอร่อยมากนะครับไปดูเลยนะครับว่าอาหารจะมีอะไรบ้างนะครับที่สั่งนะครับ เรามาย้ายโต๊ะแกล้งพนักงานกันเลยอ้าวไม่ใช่นะครับเราไปย้ายโต๊ะขึ้นข้างบนนะครับเพราะมันเริ่มมืดแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้เปลี่ยนบรรยากาศนั่งให้เห็นด้วยว่ามันเป็นยังไงนะครับข้างบนก็ชิลมากแล้วก็สวยมากนะครับข้างบนตาอาหารก็จะประมาณนี้นะครับเราก็ถ่ายได้ไม่หมดนะครับเพราะลืมนะครับแม้แต่เครื่องดื่มเองเราก็ยังถ่ายได้ไม่หมดเลยนะครับผมบอกเลยว่าอาหารเด็ดมากนะครับฝีมือก็จากคนนี้เลยนะฮะคนที่กอดจีเน่อยู่นะครับโอ้โหนั่นคือเจ้าของร้านนะครับมาดูมาดูมาดูทุกคนมาดูนี่เลยนะฮะคือโอ้โหผมเห็นแล้วก็แบบโอ้โหไม่ถ่ายไม่ได้แล้วมันไม่ใช่แตงโมเพื่อประดับนะครับโอ้โหนะครับมันกินให้อิ่มไปเลยแล้วก็ให้ตายไปข้างหนึ่งเลยนะครับปลาหัวนี่แตกแน่นอนดูแก้วสีเหลืองนะครับทุกคนแก้วสีเหลืองนั่นคือกระทกรกนะครับหรือน้ำเสาวรสนะครับผมมีลูกเสาวรสอยู่ข้างในเป็นครึ่งลูกเลยนะฮะสดๆเลยนะผม แน่นอนมันคงหายไปอยู่ในท้องผมแล้วนะครับผมอันนี้เป็นนมอะไรสักอย่างนะฮะผมจำไม่ได้แล้วครับเด็กทานชาเขียวที่ย่าทานนู่นนั่นนี่ก็ผมไม่ได้ถ่ายนะครับผมรับรองว่าเด็ดทุกเมนูแน่นอนครับ
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like Gold. You got me so wild, I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.